สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพามาเดิน อัพหลิวใกล้นะคะเพื่อนๆ จะมาหาซื้อ ที่ใส่โทรศัพท์นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มีถ่านถ่านเล็กถ่านน้อยนะคะเพื่อนๆ มีทุก ไซส์เลยนะคะ ถ่าน มีหลอดไฟนะคะเพื่อนๆ มีหลายไซส์ หลอดไฟปลั๊กไฟนะคะ นี่ที่วางโทรศัพท์นะคะ ติดหน้ารถติด รถยนต์นะคะ
電視機、冷氣機60部，LG、Samsung、TCL、JVC、Panasonic。我哋一連翻呢個落去啊！
คน ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ เยอะ
電視機、落嘢機60部。
มีเสียงเพลงอีกแล้ว ปลอกโทรศัพท์เยอะเลยนะคะ ที่ขาย ราคาถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จนะคะ ปลั๊กสามตาสี่ตามีหลายตาเลยนะคะเพื่อนๆ มีหลายระบบนะคะ มีแว่นตาแว่นตาก็มีนะคะแว่นสายตานะคะเพื่อนๆ เดินชนเฉยเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นคาร์ดโทรศัพท์นะเดินมาออกตรงนี้ถนนนั่นเลยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็น ซัมเซโป สถานีรถไฟใต้ดินนะคะเพื่อนๆ ซอยยาวเลยนะคะ Apliu Kai นะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาเดิน Apliu Kai นะคะเพื่อนๆ เนี่ย พาเพื่อนๆ ถ่ายคลิปก่อนนะคะขอถ่ายคลิปก่อน มาซื้อของนะคะ เนี่ยสาย ชาร์จไฟชาร์จโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆ
而零售、住宿、餐飲等行業就處於收縮水平。受惠專項債推動，基建項目增加，令到建築業商務活動指數今個月反彈去到52.8嘅3個月高位。
20 เหรียญ มีฟิล์ม โทรศัพท์ขายด้วยนะคะเพื่อนๆ เติมเน็ต มีแบงก์เก่าๆนะคะเพื่อนๆ
佢成日都話揾唔到個老細，成日都人介紹個老細俾我攞貨，但係成日見唔到個老細。唉，個女啊嘛，個老細成日見唔到佢。佢賣差佢係買老細。
นี่ก็เป็นรถยนต์เล็กๆน่ารักน่ารักล่ะคะรถยนต์ขาย เป็นมัดๆเลยนะคะสายไฟขาย นี่ปลั๊กไหลขนาดไหลไซส์เพื่อนๆ ซิมโทรศัพท์ขายก็เยอะนะคะเพื่อนๆ ใครมาเที่ยวฮ่องกงนะคะ มาซื้อคาร์ดได้เลยนะคะ มีรับเปลี่ยนถ่านมีทั้งนาฬิกาเก่านาฬิกาใหม่นะคะเพื่อนๆ เจอเพลงอีกแล้ว ส่วนมากจะเจอเพลงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็น ปลอกโทรศัพท์ซิมการ์ดนะคะเพื่อนๆ มีขายพัดลมเล็กพัดลมใหญ่ วิทยุ ไฟฉายก็มีนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น เจาะฝาผนังนะคะที่เจาะฝาผนังนะคะเพื่อนๆ แต่จะทนหรือไม่ทนก็ไม่ทราบนะคะเพื่อนๆ
係，hello，
呢電視有冇啊？邊度對面啊？哦，唔該你，唔該你。有咩？50啊，55。
ค่ะ
因為我想將啲嘢轉過嚟呢度啊，但係呢個頭咧，我要插呢個頭有冇啊？iPhone 個頭。
ผ่านโทรศัพท์วิทยุเล็กๆก็มีนะคะเพื่อนๆ
即係將嗰個電腦啲嘢入嚟呢度啊！哦，即係
你想買條線係嘛？
係啊，
一頭係邊度啊？
一邊就係呢度咯，但係呢一邊
一頭係咁樣啊？
係啊，我呢邊嘢
ถ่านโทรศัพท์ก็มีนะคะเพื่อนๆที่นี่เขาก็รับแก้นะคะ โทรศัพท์ มีทั้งรับแก้ข้างในก็มีเครื่องเสียงนะคะเพื่อนๆ มีเครื่องเสียง ขายเครื่องเสียงตรงนี้ก็เป็นวิดีโอเก่าๆนะคะเพื่อนๆร้านวิดีโอเก่าๆ
我唔撚答你添啊！講乜
唔係，佢係整車。
我知，即係最嬲尾走嗰陣時，我唔知你講乜賊啊！我哋話啊嘛。
เป็นไฟนะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่มาชมคลิปให้กำลังใจขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ